ลุกมาแล้วยังมืดเงือกกูหรือย่านกูลงมานั่งข้างเพลงซื้อ
เนาะ
พี่น้อง มามาหมดจอมากินนำกัน น้องมินนี่กับอันน้องการกับเคยหลาก็เอาขึ้นเมื่อเลย ถวยกาแม่แมน ติ้งว่าเจ้าคือเอาถวยหน่อยแท้โอ้ยพ่อแหละลูกว่ะ อันขั้นเอาถวยใหญ่มันบ่ล้มขู่นางว่ะ ก็แม่นความนางได้พี่น้อง ของนางเอาขู่น้อย แกงหน่อไม้พี่น้องมีแต่หน่อนางขาวหมดจอมากินนำกัน พูน เสียงเถาไซแดงมาเลย อันเจ๊ซ้ายนะโทรเอามากินอยู่พี่น้องผัวเพิ่นไปเฮือนดี มันสีสว่าง
ก็ลงอยู่
เขาเอาลงมานี่แล้ววันพฤหัส
ลงมันนี่แหละ
ใส่ ไอหิบนงชงนะลูก หญ้าแทกเอิ้นบัดสีใสเนาะได้อีก
ยึด ยินบ่ตัดแตกกัน
มาน้องบอกย่อน้องบอก ไอ้น่ะ
หมดจอมากินน้ำกันพี่น้องฝีมือเฒ่าแม่แกงหน่อไม้
ดำ
ยืน
ดำสิลงมาหากูอยู่ห่มขาม
น่ะ ไผเอิ้น มามา
บ้านไหนดำเอ้ยแม่กูลงไปหาดำ
ปลาแหละแม่เอ้ย กินแล้วจังล้างมานะแม่
นะ
กินแล้วจังสิไปล้างมานะโฮมไว้
ล่างยางที่ข้างหมอหน่อไม้ ใส่ไผ่ไว้
โทรหาอีร้อยว่ามันย่างมาแต่เฮิงไปแหว่ใส่ร้อยจักแล้ว
เบียร์ยี่ไห้เติมเงินเติมเน็ตให้ พอก็อหย่างลูกเอา
ของเจ้าของแล้วไปล่มทับฮักเฮ้ย
ไง
บ่เล่นนะจ้องนะไปกินข้าวพู
จะเป็นลมเลยกู จะเป็นลมเลย
เอาไว้เอาไว้
เสา เสียงเสา หากะกินนี่
หากระย่อออกมา ของไก่หากระสดคำเดียว
เอา
เอาไว้ก่อนลูกจ้องนะ
เหือก็จะย่อยเกือบถึกถวย
สบายดีครับ มาให้ลูกเฮ้ย
โอ้พัดลมกับบ่เย็นบ่ย่างสับปะซู
โอ้ยบ่ทันได้นั่ง
ไปดิพี่น้อง
กระทินเราบ่มาเนาะ
บ่มา คือได้แล้วห้องแนวอันห้ามบ่ยากก็ซะ ขึ้นไปนั่งกินข้าวแล้วไปเผากะให้แม่ น้องสละเฮ้ยเฮ้ยไปได้โต๊ะสิตั้มมาม่านะ
เออมันก็ไปเก็บหั่นน่ะ อันแม่ไอ้มังกรบอกว่ามาเก็บเด้อผักบุ้งให้มีแนวกราบก่อนว่ะ
ไปแม่ขโมยซุ
โอ้ยได้ถ้วยข้าวบักใหญ่หนึ่งแม่
เฮ้ย สู ช่างได้ชุ
อันสบายดีปะลุงแน่ลูก
คุณย่าปลาลุงก่อน
ถูหญ้าปะลุงก่อนมันฮ้อนได้น่ะเป่าจนน้ำลายเหย
คุณย่าปลาลุงก่อน
ให้พอตรงพัดลมให้ลูก เออ มันอยากตุบติบเนี่ยจังหน่อย <laughs> เขาฮักกะดีด
สิเมื่อบ้านเพิ่นว่าบ่หุงข้าวไว้
เมื่อซื้อยานางเฮ้ยเนาะ เมื่อซื้อยานางกับผู้ขืนยานางให้กับโคตรแต่เรื่องเฮ็ด
เฮ็ดยังไง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดพอ
สิไปมือได้นะ
บ่เราว่าเพื่อนว่าอยู่บ้านไอ้มืดใช่บ่โลหา10,000กีบลาว่าเดียวนี่นั่นเฮ็ดพอนังนะเฮ้ย มาพี่น้องมา
อ้วนแล้วก็บ่เอาลงมาขาย เนาะ
ให้แม่กินน้ำหน่อยกว่าสบายดีป้าลุงนะลูกสบายดีโดยกะแนมหากล้องหน่อยกว่าเฮ้ยสบายดี
มันจะมาไงเมื่อวัดแลนหายน้ำ
โอ้กูย่างโค้งก็เดินเฮือนก็โห ย่างมาลัดคอกไก่นี่คอกแบะนี่
ออกนั่นเลยก็ได้
กูบ่ได้มาในนี่ซะ
ในสวน
เราสู่ไฟบัดสิไปกินเบิดกระดอกกระเดี่ย
มันงามผักบงไอหมี
ลวก ลวกลวก ลวกรส ใช้ซูแมงขนุนน่ะ
โอ้มันกำลังตัวเดียว
ตัวเดียว
ว้ายอ้ากูได้เฮ็ดปวก
หัวบางงามกุด ให้ปวกช่วงดอกเน่า
กูก้อยเกลือนั่งกินสม แล้วพอดีมึงกระโถลงไป
อย่าเห็นเอานั่นลูก
จุบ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  จุบจุบจุบ
เอามาแม่กินนะ
ไหนแคทกินน้ำไหมไปอ้าสู้เหี่ยไปแล้วผม
มาแม่กินนะลูก
แคทกินน้ำไหม ยี
โอเคโอเค
ยี
โอเค
เนี่ยนี่นะโอเจ บ่เห็นแล้วนี่
บ่เป็นนะ
ไผ ออกถิ่นนะ
มาแม่จุ่มใหายมะ ไอ้เกิ้งบ่ เกิ้ง มีแต่ถามหากุ้งนะ ขันย่อปลาขาวมาแหละกุ้งกุ้ง
แซ่
บอกเรื่องเขาดิเดี๋ยวเถาถึงเลขอีกวันเถาที่ชื่อให้กินอีกดอก
แซ่
เถามันถือเลขทำ
ถืออีกซะก่อน
ถือเลขขาวหนามอน
ถือเลขเขากับ โฮมใส่คุยก่อน
พอกำลังเท่าไหร่อยู่ได้ หน่อยเฮ้ยคลายนะแต่มันถึงหรือมันลงหมอวะ จากแล้วว่ากันกับบุเคยขาย พัวละว่านั่งจิคายกับคายโลดเธอเอ้ยอันสังกะซีเหล่าเฮานามันซึม คนแห้งนะอย่ามันหัวจ้ะ
กูนำบ่ค่อยมักใบมาใส่
แม่งอายแต่มันยังน้อย ว่าเพื่อนของชาวเฮาอยู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง
แซ่บ
กินผักบงนี่นางน่ะสิเก็บกินแต่ใบมัน
แซ่บยอดหยังผักขะแยงอ่อน
ผักขะย่างกับเก็บสดๆจากไหนา
ลืมห้องพี่น้อง แม่น้องดาวเอ้ยกินแกงหน่อไม้เด้อ
เปล่านะลูก ถวยน้องมินนี่ลงมาแกงหน่อไม้นั่นนี่แหละ
นั่ง
โอ้ย
มันบ่ลงขู่นางนางยังวะ
นั่งบ่จุ่มอยู่บ่ไปหานางมื้อนี้
เรื่อยนั่งสดกินนมกับขนมน่ะ
บ่มีแนวกิน
นมมันเลยเล็กแต่ซอยแล้วมันเทใส่ขนมในหาดนะเด้ มันก่อนๆนะ
มันกินกับเขา กินแล้วมันก็กิน
นี่เด้อ แม่ว่าลงไปเอาแกงหน่อไม้น้ำปลาดำมากินไปบ่มีแนวกินได้มื้อนี้
ผักกระแหน่บ่สูได้มาใช่น่ะ
มันซื้อมาจากตลาดหรือวะ
ซื้อมาตลาด
อืม
เฮ้ยแม่งเงินเฮ้ย
มันมา
ภาษาเนี่ยนะบ่ได้อื้อ
มันละ 10 บาท
น้องแม่เงิน
มันขานไปคอนบ่อยากไปคอนมันก็ซื้อแล้วเท่านั้นแหละ
ตั้งแต่ ง่ากันยังให้น้องขึ้นไปเอา
อืม
ขึ้นไปเอาเด้อเฮ้ยกันสิสูบนั่นสูบนี่เลย
อาจจะเตียงไว้ในไซ
หาจักเตียงไว้ในไส หักอันแม่ใหญ่อาติให้เต็ง บ่ได้โอ้ยบ่ได้ไปถามหายานาง
นี่ปั่นไหม
เอา
มาแต่ไอ้บ่ได้ยานางมาบ่
โอ้ยเราบ่ได้ยังมาดอกแม่เอ้ยเรามาผู้เดียวแล้ว ท่านบัดแม่อีกีมาน่ะเออ
จ้างอยู่กับแม่อีกิมาก็สิได้จังได้แต่อีกินี่แหละ
อืม
ชอบมากว่าถาทามมันหลกว่า บ่ได้ยังไม่ถาเอ้ยได้แต่อีกินี่
อืม พอจะได้จัก10กว่าดอกเนาะเฮ็ดปัวแกงใส่มันนัว
โอ้ยปวกช่องดอกเขา เอาเมนู
เรือ เรือตาบอกกันโก
เนี่ยนี่ดอกหนึ่ง ซ้ายน่ะดอกหนึ่ง
เรือตาบอกโก
เบิดแล้วลูกบังคับน่ะ โอ้ยแซ่บ
อืมข้าวใหญ่บ่เผ็ดปานใดเว้ย แซ่บโอ้ย
แท้
จังเลย
FC ว่าให้เอาน้ำมาล้างให้มันบ่แซ่บสดจูบพี่น้อง
อืมเด้เด้
โอ้ยมันบ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เฮาเอาไว้หาละละบ่ได้แกงนี่ต้มแล้วเอาไว้หามันยังบ่กิน หมักเผ็ด
เงินให้มัน
ฮักจูบ
ให้มันเกินอยู่เนาะ
ฮักจูบมาผัดบ่ได้จูบออกหลอนเนี่ย
ไปล้างให้มันก็ได้สิไปแช่
ห่อนบ่
บ่ได้แบ่งหัวหน้าบ่
เว้เธอก็เฮ้ย เฮ้ยมึงเปิดเป็นยังอ่ะนะ กูคันไปตุ่ม อันทางเสียวเขามาสไตล์มาตุ่มได้หาเต้นกูได้แล้วกัน มึงไม่ได้เกี่ยว
อัน เฮา
อืม
เฮาน่ะบอกเล่าว่าเราขาดน้ำต้ม กูต้มไปแล้วเรากูบ่ทันได้ปรุงเราหีบไปปรุงรสอ้ายว่ะเจ้าขาดบัดเขากินหลายกว่ากูหันได้ชูเราบ่แม่นว่าเฮาบ่ให้เจ้ากินเจ้าขาด
อ๋อ เฮ้ยปีแล้วนะกูเป็นกูจะไปหาหมอแววนะเป็นคือมันน่ะแห่งเก้าแห่งคืนตุ่มน่ะ
เออเราก็ว่าเราเป็นเหมือนมานะเราเคยเป็นอยู่เราอ่ะ
เฮ้ยลูกเฮ้ย
คันเก่าแล้วแล้วก็แล้วเราอ่ะอันนี้มันบ่แล้วเราอ่ะ
เมื่อละบอกไปหาหมอเด้อค่ะ
กูว่า มันกินยาบ่ลงมึงไปหาหมอเด้อกูว่ามันฉีดยาหาลงกูว่ามันฉีดยาน่ะ
เราให้ป้าเอื้อยไปซื้อยาแก้แพ้มาให้กินเนาะ
มันบ่อยู่กูกินเบิดเป็นแผง
ต้องมันน่ะบ่ได้แพ้หยังเนาะ
อ่ะ
มันว่าอาหารตลอดทะเลก็เคยกินประจำ
ยังได้เผาอยู่หมอน่ะ
หรือกินลายโพดบ่ มันใครมันกินลายโพดอาหารทะเลมันโพดบ่
บ่ได้แล้วได้ถั่วอันกับกล้องนะจำแล้วจำอีก ยาแทก ยาแทก อีพอ ไปนั่งกินแกงหน่อไม้พุ่นนะลูกไว้ไว้ อีแม่สิไปเอาตู้ MP3 หน่อยมาให้ได้นี่เขาโทรมาของหอดเลย
อันนี้บ่ถูก ทางได้น่ะ
<laughs> ทางเอฟ
อืมโอ้
<laughs>
อืม
โอ้ยสิลื่นสิน้อยรุดของมึงน้อยหนึ่ง
ตัวไหน นอนรู้ตัวไหน
แสนหา
นอนรู้ตัวหน่อยนะ
เออ
อืม เยอะๆ
มีไม้สองอัน อันน้อยๆนะก็ได้
อืม
MP3 น้อย
กลัวกูพัดหายบ่เกินหามื้อ
อีแม่นะพัดหายบ่เกินหามือ
เห็นบ่ของกูน่ะเนาะชูหิวขึ้นหิวลง ทางมันบ่ทันได้เห็นลูกมือ
เขาอยู่หมอยังอยู่นะ
อยู่มั้ง
ไปอยู่กับอีลอยมื้อน่ะก็หิวมาอีลอยเปิดอีลอยมันเบิดแบต
เบิดแบตหน่อยบ่ได้ซับ มันตัวใหญ่พอนพังอยู่เสมอ
อันตัวใหญ่แบบของเธอน่ะ900,000ปลาย
อืมมันก็
มีไม้สองตัว
พอๆกันเลย
เกือบล้าน
พอๆกันเนาะพันหนาเนาะ
เออ เออ อัน
พอๆกัน
หางมันสีดังได้เนาะ
พอ
เห็นเขาเปิดนะ เพื่อนวินน่ะเด้
เขา อันนาดองเราบอกคันเปิดใส่ไอโฟนนะนาดองมันสิดังเราบอกของกูนะ อืม
หมายเขาก็มีแต่ใส่ iPhone เขาก็ลองแต่ iPhone เฮาบ่มี iPhone เฮาสิได้เอาซื้อมาแล้วก็ไปให้บ่าวฮิบลองให้ <laughs> บ่าวฮิบเราใส่ iPhone เด้
อ่ะ ดังมวนใส่ไอโฟนนะ
ที่กำเปิดมันน่ะ
แม่นยังให้มกปลาหรือมกปลาแดกนี่
ปวดเอง
กูก็ว่ามกปลา
<laughs> แซ่บพี่น้องเอ้ยผักเต็มถาด
ตัวคือเป็นหมกกินปลาตัวอยากกินหมกปลา
ผักบงไปเก็บผักบงเบามีกำลังอ่อนบ่ทันได้เด็ดจักเถื่อได้ผักบงนะบ่ทันมีผู้ใดเด็ดเฮาไปเด็ดคนแรก
อืมคันเด่น เด่นแหงแตก
ซื้อมาม่าลงไปตำแน่ ซื้อมาม่าแล้วก็เก็บผักพร้อม
มันอยากมันนะชู เขาบอกมือใหม่
<laughs> ซื้อมาม่าแล้วก็เก็บผักพร้อมพี่น้อง โอ้ย
มาแล้วนั่งหา
โอ้ นั่งเอิมเถื่อมอยู่ บ่นอนนะกะ
อิ่มหรือว่า
บ่นอนนะกะฮื้อขึ้นสิได้บ่นางปูลงเอง
อิ่มแล้วป่ะฮะ อืม มาเอานะแม่นี่นะนี่ข้าวจูบฮะเนี่ย
มืดอึมครึมเป็นตาพ้นสิมาอีกแท้
อืมห่อนเชื่อเอาคืออยู่
เว้ากับอันเจียแม่มินี่
อ่า
เสียแม่มินี่หวานก้าเมื่อคืนนี่พ้นถื่นมา
คือข้าวตกแท้วันชิน อีแช่ข้าวถ่าพ้นมันบอกว่าจ้าคืออีแม่ว่าสิเอาละเอามื้อนี้เด้อ
ตัวจักตาล่ะ
สี่บ่
ว่าบ่แม่นสี่พุติ
สี่หางแล้ว
คนห่อมาขึ้นนี่นะ
เออ
เรียบร้อย แล้วบางตื่นมามีแต่ห้อยม้าเปิดในเถียงกูนะ โหมีดอสู
คันไหนเป็นบ่เฮิงคันมันเฮิงนะห่วย
พ้นบ่ได้เฮิงนะเมื่อคืนนี่จาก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 มาแล้วก็ประกาย
บ่เฮิง หักแห้ง
อืมแห้ง บ่เฮิง
คนเยอะเอาเบิ่ง
บ่อซินซ้ายบ่อซินน่ะใส่ปุ๋ยก้าเลย <laughs> ว่าเลี้ยวขึ้นไปมื้อเช้านี่หวานจากจาก โอ้ว่ะ
คือสิหนังจะดำนะ
เอา เอามื้ออื่นนี่เราก็สิไถหุดนี่นะ
คือว่าแล้วจูบดำ
บางกระต่างแล้วน้องหนูไม่น่า
น้องมันไม่น่า ก็ให้เอามันสิการอยู่พ้นมันเล่งเล่งเล่งมาแล้วมันสิการ
อ่ะก็ยังมาเถาลิ้นนะมันเอากะ
เพิ่นสิมันสิการ ลาแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิไปกินนั่งเผาโทรศัพท์อยู่
แล้วก็อยากมันการเดินจิต
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี